เธออันเนี้ย ราคามันติด750เท่าไหร่750 เลยปะ
65 65
65อ่ะ 65หนู
ใช่
แล้วก็อันนี้650
500 500ไป
500
รุ่นแรกจะแถมสิ้นปี
พี่จดไปผิดแล้วนะ แล้วก็ขาดึงมือลิงไทเท350
350อันเนี้ย
350ตัวนี้ใช่ไหม แล้วก็แกนล้อพี่จดแล้วล่ะ ปั๊มล้อจี้399หน้าร้านนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้หน้าร้าน119ป่าวะ
ไม่ใช่ครับ น่าจะ 199
ไม่ใช่ 149เอ้ยมันเนี่ยรหัสมันคือ
199
199
อะไร
ครับ
199โอเค
199 นะครับ
หนูจำไม่ได้ว่าคาบูหรือหัวฉีดเนี่ยรหัสเนี้ย
ถ้า ECU จะเป็นหัวฉีด ถ้า CDI จะเป็นคาบู
อ๋อโอเค โอเค แล้วก็ปั๊มแบมโบ
ตัวเนี้ย
ตัวนี้
ที่คิดเข้าไป300
300เหรอ
ใช่
นี่ยังพอมีนะคะเผื่อใครหา
ไม่เหลือไม่ประมาณตัวสองตัวเองตัวเดียว
ก็นั่นแหละก็พอมีอยู่นี่หาเจ้าของสวยมาก ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะ15อะไรนะ
อะไรนะ
แล้วก็ตลับลูกปืน คิดไปยังไม่รู้
อะไรนะ
ยังค่ะ
30
แล้วก็อันนี้
หลักท่อ
หลักท่อ2ตัว
ตัวละ20
20จ้ะหลักท่อพี่ยังไม่ได้จดนะ
ใช่พี่10 20
20ครับ20
ที่เก่าเออที่เก่าตัว10
ใช่เหรอ
ใช่
10 บาทเอาของตัว20ไป
ก็ อ่า พี่
อันนี้
อันนี้แบบเป็นฝาหม้อน้ำ
ไม่
มีวัดอุณหภูมิฝั่งวันน้ำ
มีอยู่อ่ะอุณหภูมิอ่ะแต่ไม่รู้จำไม่ได้อยู่เกียร์ตรงไหน
มี
มันติดเพิ่มตัวเนี้ยใช่ปะ
ตัวนี้ติด
น้ำ
แต่ถ้ากลมๆอ่ะมีอีกตัวหนึ่ง
ติดกับตัวเซนเซอร์
ท่อเป็นเซนเซอร์ท่อเติมใช่ครับเป็นเซนเซอร์ท่อ
อันนี้ พี่จดไปแล้วใช่ปะอันละ 30 อันนี้2อัน20แล้วก็อันนี้พี่จดไปแล้วอันนี้อะมีอะไร
เซนเซอร์จับความร้อน
ยังค่ะ มือลิงตรงน้ำเงิน
มือลิงค่ะ
ละเอียด
ไม่เขียนอยู่นะ
อันนี้น่าจะ
ส่งมา20ไม่เขียนเลย
รอ
ฮะ
เฮ้ย
160ค่ะพี่
ให้หนูไอ้นี่ปะล่ะ มันเวอร์ไปเปล่า มันเขียน 450
มันงานในตู้มันงานในตู้อ่ะคนเนี้ย
มันพอกับอีตัวนี้เลยนะอีตัวนี้เขียน400
คิดไป 200
อีบ้า
ไม่มันงานในตู้งานตัวชู่โทรงานเหมา
100 นะคะ
เลิศ
มาจากนู่น
มันเทพอะไรได้ขนาดนั้น แน่นอน
มาโอเค เดี๋ยวให้ลูกค้าเลือกของไม่เสร็จนะครับ